มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
ทังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
มาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ชามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ปิสังฆังสรณังคัจฉา
ปัญจศีลานิยาจามะสุงวิสุงรักขณทายะ ปิมยังพันเต วิสุงปัญจศีลานิยาจามะ
มาทัฏฐานาเวระมณี สีเลนะสุขติยันติสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้า การสร้างกำแพงเมืองประตูเมือง ป้อมประจำทิศต่าง
เหล่ากาชาด จังหวัดสงขลาพร้อมทั้งพ่อค้าประชา เนกาตถาตถาอนิตกา โอกาสะวันสิริสาธัมมังสหัสสะธัมมังคนุตตัมโปยภัยแรกตังลักชัยไงสุขสโมส ราชการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านโชตินรินทร์ เกิดสม
ผู้มีเกียรติและตัวแทนจากส่วนต่างๆ นานาแล้ว จะได้เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป คือขั้นตอนของการ วาระ 183 ปี นั่นคือการปูผ้าทองนะ สาวดาร เมืองสงขลา ใช้คำเรียกชาตรี มิได้ใช้คำเรียกว่าโนรา สิ่งนี้นักนิรุกติศาสตร์นักมีการแสดงชาตรี ซึ่งคำว่าชาตรีนั้นเป็นที่น่าสนใจ แห่งบ้านเราโนรา ซึ่งเป็น มรดกโลก ที่จะต้องมิได้แห่งมวลมนุษยชาติ มาแสดงสมโภชในช่วงต่อไป